วัสดีค่ะ ต้องขอบคุณออเดอร์วันนี้มากๆเลยนะคะ เป็นลูกค้าเรียกได้ว่าเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของพี่เลยก็ว่าได้นะ ลูกค้าทานและเห็นผลนะคะ กลับมาซื้อซ้ำนะคะ วันนี้เป็นลูกค้าประจำทั้งคู่เลยนะ วันนี้จัดไปเลยค่ะ เซตแรก ยี่สิบ กล่องค่ะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ สิบ กล่องนะคะ แล้วก็จะเป็นมอลต์ สิบ กล่องแบบนี้จุกๆกันไปเลย ทุกคนค่ะ ลูกค้าทานดีทานเห็นผลทานต่อเนื่องกลับมาซื้อซ้ำบอกเลยว่าตัวดีเองยังเปลี่ยนเลย และทุกคนจะไม่เปลี่ยนได้ยังไง เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คก่อนเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โปรตีน ยี่สิบ กล่อง เป็นตัวมอลต์ สิบ กล่อง แล้วก็ตัวสตรอเบอรี่ สิบ กล่อง มีเจ้าของแล้วนะ แพ็คกันให้เห็นกันเลยค่ะ แบบนี้เป็นเลยจ้า แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เพจนี้ส่งจริงนะคะ บอกเลยว่าเพจนี้มีตัวตนนะ สามารถสั่งได้และส่งจริงจ้า แบบนี้เป็นเลยค่ะ เสร็จไปหนึ่งออเดอร์จ้า โอเค เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเซตที่สองนะคะ ลูกค้าสั่ง สิบ กล่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังไงดี หก เจ็ด แปด เก้า สิบกล่องนี้ค่ะ แล้วก็แถมแก้วเชคไปให้ หนึ่งใบ สองใบ สามใบจ้า ปิดกล่องแล้วนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ รายชื่อค่ะ เรียบร้อยค่ะ รอรับของอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยนะ เพจนี้ส่งจริงขายจริงนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เพจดีดี้สามพานจ้า สวัสดีจ้า